สวัสดีตอนเย็นๆ จ้า มื้อนี้แม่อ้อยก็เอาคลิปเก่าที่แม่อ้อยเคยถ่ายไว้แล้วแม่อ้อยบ่ได้เอามาลงเนาะ แม่อ้อยลืม ก็ถ่ายไว้หลายมื้อเติบอยู่ มื้อนี้เป็นยามมื้อแลงนะ ที่ว่าช่างเพิ่นเลิกงานกลับแล้ว แม่อ้อยย่างมาตรวจงาน แล้วก็แม่อ้อยก็สิตรวจก่อนที่แม่อ้อยจะกลับไปบ้านพักเนาะ อันนี้เสานี่แม่อ้อยบ่ได้ติดหินกาบเด้อพี่น้อง เพราะมันด้านหลังมันบ่ได้โชว์ ก็สิเป็นการประหยัดงบลงมาอีกจั่งซี้นะ แม่อ้อยใช้แบบสีเทาคือจั่งที่ทาเฌอร่าน่ะ เอามาทาให้มันตัดกันกับสีเทาอ่อนผนัง อันนี้โรงรถนี่เป็นหินกาบเด้อพี่น้อง ช่างเพิ่นก็เฮ็ดไว้ใกล้สิเบิดทุกเสาแล้วด้านในนะ แต่ว่าด้านนอกช่างเพิ่นก็บ่ทันได้เฮ็ดดอก แม่อ้อยก็มาเก็บบรรยากาศหลังเลิกงานเนาะ อันก็สิรกๆ แหน่เนาะ เพราะว่างานก่อสร้างเนาะ มันก็สิบ่แปน อันนี้ก็เป็นจั่งซี้ อันนี้ช่างเพิ่นก็ติดแล้ว เสาหินกาบ ช่างสีเพิ่นก็นั่น ทาสีอ่อน ด้านข้างก็รก ก็ขยะหลาย บรรยากาศก็สิประมาณนี้เนาะ หลังเลิกงาน เงียบสงบไม่มีใคร มีแต่ขยะอ้อมบ้านนะ มีแต่ขยะนำข้างเฮือนนะ จั่งสิประมาณจั่งซี้ ด้านหน้าเสาโชว์หม่องนี้นี่ เพิ่นก็สิได้สกัดออกอยู่เด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นปลูกบ่งามก็สิได้แกะออกติดใหม่ ก็สิแกะออกติดใหม่ ไม้ฝาเฌอร่าตรงข้างๆ นี่ก็ ที่ว่าเพิ่นต่อไม้น่ะ มันก็บ่งาม แม่อ้อยก็ว่าบ่อยากได้นะ มันขยะเต็ม เบิ่งบรรยากาศ อันนี้ก็สิเป็นวิวด้านหน้าเนาะ เบิ่งภาพรวมด้านหน้าของบ้านแม่อ้อยเนาะ ก็สิประมาณจั่งซี้ โทนเทาเข้มกับเทาอ่อนปนกันเนาะ แล้วก็สิมีหินกาบสีดำตัดนะพี่น้อง มันก็สิเป็นด้านข้าง หน้าต่างเพิ่นมาติดกรอบอลูให้แล้ว แต่ยังบ่ได้ติดบานเด้อพี่น้อง ติดแค่กรอบไว้เฉย กรอบอลูมิเนียมไว้เฉยๆ นั่นล่ะ แม่อ้อยก็บ่มีหยังหลาย ก็มาอัปเดตคลิปเก่า เพื่อมีคนหลงเข้ามาเบิ่งแม่อ้อยเนาะ แม่อ้อยก็เว้าง่ายๆ ว่าคลิปเก่ามาลง บางทีเฮาก็บ่มีคลิป ก็ต้องเอาคลิปเก่า เพราะบางคนบ่ทันได้เห็น แม่อ้อยก็อยากให้นำเสนอซี้นะ อันนี้ถ้า ฮั้วยังบ่ทันได้มีคนมาเฮ็ดให้ บรรยากาศหน้าบ้านก็สิเป็นจั่งซี้เด้อพี่น้องเด้อ ป่าข้าว เฮือนแม่อ้อยนี่สิอยู่ป่าข้าว ข้างฟากทางนั้นก็สิเป็นเฮือนน้องสาวที่แม่อ้อยเฮ็ดไว้ให้น้องเนาะ ก็สิอยู่ติดกัน อยู่นอกทุ่งนี่สิมีอยู่สองหลังเท่านี้ที่ติดกัน บรรยากาศก็สิประมาณนี้เนาะ ยามมื้อแลง ดวงอาทิตย์ใกล้สิตกแล้ว มันก็สิเป็นท้องฟ้าแดงๆ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมแม่อ้อยเด้อจ้าเด้อ ฝากติดตามด้วยเด้อจ้า